ทุกคนคิดว่าถ้ามิ้วทำน้ำแข็งใสใส่ถังเต็มถังเนี้ยจะราคาเท่าไหร่ มาทายกัน ห้ามแอบดูเฉลยนะ มีเครื่องเท่าไหร่ใส่ให้หมด ลูกพุทราจ้าใส่ห้าลูก จึงเม็ดนางรักหนึ่ง น้องมันใส่ลงไปจ้าสับปะรด ลูกชิดใส่ไปเลยหนึ่งช้อนปูนแห้ว ฟักทองจ้า ถั่วแดง วุ้นมะพร้าวชอบมากชอบมากใส่สองช้อนได้ไหมเฉาก๊วยโอ้ยโอ้ทับทิมกรอบอุ้ยมีหลายสีด้วยเอาก็ใส่ไปเลยสองช้อน รวมมีปึ้งหูปิดท้ายด้วย ขนมปังโปะลงไป แค่เครื่องก็ครึ่งถังแล้ว ต่อไปเราจะมาใส่น้ำแข็งแล้ว โปะลงไป
ค่ะ
เราจะแบ่งน้องนะ เพราะว่ามันมีหลายสีมากจ้า สีแดงแรงลิ แดงเหมือนกระโปรงหนูเลย ต่อไปสีเหลือง อุ้ย ต่อไปสีม่วงดีกว่านี่ ต่อไปสีฟ้า น้ำมะลิเป็นสีแบบนี้ ว้าว ใส่นม บีบไปเลย เดี๋ยวเรามาตกแต่งหน้าด้วยท็อปปิ้งกัน ตึง โอโจ้ เสียบลงไปอย่างนี้ พี่คิดว่ากินได้กี่คนคันนี้
พี่ว่าน่าจะได้ เจ็ดแปดคนเลยนะ
เจ็ดแปดคนเลยเหรอ นี่จ้า น้ำแข็งใสใส่ถังฝีมือมิวเอง ทุกคนคิดว่าถังนี้ราคาเท่าไหร่ ถังนี้ราคาเท่าไหร่จ๊ะ
เก้าสิบเก้าบาท เก้าสิบเก้าบาทจ้า
อุ้ยถังนี้น้ำแข็งใสใส่ถังเต็มถังเครื่องทุกอย่าง เก้าสิบเก้าบาท ไหนมาลองชิมสิ สดชื่น หนูคิดว่าถังเนี้ยไม่ร้อยก็ประมาณสองร้อย สองร้อยหนูยังยอมจ่ายเลย อันเนี้ยเก้าสิบเก้าบาท โคตรคุ้ม ไหนมีใครทายถูกบ้าง ห้ามดูเฉลยนะ คุ้มมาก